สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ เรามาถึงชาวราศีกรกฎแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหา มาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบไพ่เล่าเรื่อง ไพ่จะเล่าเรื่องบอกไปว่าในช่วงของเดือนกันยายนนี้ เรื่องราวดีๆที่โดดเด่นของชาวราศีกรกฎจะเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดามจะมาสรุปตอนท้าย ในเป็นหัวข้อหัวข้อไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไพ่เล่าเรื่อง ไพ่เล่าเรื่องจะเล่าถึงความโดดเด่นที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกันยายนนี้ แล้วสรุปเราค่อยมาสรุปกันที่หลังเนาะ มาดามขออนุญาตชาวราศีกรกฎทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ The Fool The Fool ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆนะ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้อาจจะทำอะไรที่จะต้องเป็นการลงมือทำอะไรใหม่ๆ ที่มันเสี่ยงๆหรืออาจจะเป็นอะไรที่มันท้าทายความสามารถ อาจจะเป็นงานที่เราอาจจะไม่ถนัดก็ได้ หรือทำในสิ่งที่เรายังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นัก ในที่นี้เรื่องราวดีๆที่บอกอะขึ้นมาว่าถ้าเป็นไพ่ The Fool นั่นหมายถึงถึงว่าใครก็ตามที่มีความมานะอดทน จะเกิดเรื่องราวดีๆขึ้นกับสิ่งแปลกสิ่งใหม่ที่คุณกำลังคิดจะทำหรือสิ่งแปลกสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับในชีวิตกับชีวิตคุณในช่วงเดือนกันยายน แต่ถ้าเป็นไพ่ The Fool ขึ้นแล้วเนี่ย ใครที่ไม่มีความมานะอดทน ใครที่ทำอะไรแล้วแบบว่า อืม มันต้องการความสะดวกสบายไปซะหมดน่ะ มันจะไม่ไม่เกิดเรื่องราวดีๆขึ้นนะ เพราะไพ่ The Fool เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องท้าทายความสามารถมากเลยทีเดียว นั้นมาดูไพ่ใบต่อมาบอกว่า ราชินีดาบ อืม ราชินีดาบในที่นี้เขาบอกว่า คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ โดดเด่นมากสำหรับชาวราศีกรกฎเกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องงานในที่นี้เขาบอกว่าได้ราชินีดาบต้องทำงานเอาจริงเอาจังลงไปทำด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไพ่ไพ่ขึ้นมาราชินีดาบเนี่ย ชาวราศีกรกฎที่เป็นผู้หญิง จะทำงานแบบชนิดที่เรียกว่าเอาเป็นเอาตายกับงานเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นผู้ชายล่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็บอกว่าจะเจอผู้หญิงเก่งนะคะ จะเจอเรื่องราวดีๆ จะเกี่ยวกับเรื่องงาน จะเจอผู้หญิงเก่ง เป็นเทพอุ้มสมคุณเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะได้แฟนที่เก่ง หรือถ้าไม่ได้แฟนที่เก่งก็อาจจะหมายถึงว่าคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นคุณย่า คุณยาย คุณป้าอะไร พี่สาวนะคะ พี่ป้าน้าอาต้องพูดแบบนี้ ที่เก่งคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงก็อาจต้องลงมือทำด้วยตัวเอง เป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่เก่งเหมือนผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องหน้าที่การงานมีเกณฑ์ของการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าก้าวเข้าสู่แนวหน้าได้นะคะสำหรับ ชาวราศีกรกฎสำหรับคนที่มีความกระตือรือร้นนะ ได้ไพ่แปดเหรียญโอ้โดดเด่นมากนะสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกันยายนนี้เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานที่ งานที่เริ่มต้นใหม่ๆ อาจจะเป็นการที่ทดลองงานต้องบอกนะ The Fool เนี่ยคุณอาจจะได้ทดลองงานก่อน ถ้าทดลองงานแล้วคุณมีความกระตือรือร้นเนี่ยเห็นไหมติดกับ ราชินีดาบ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ถ้าคุณจะต้องได้ทดลองงานก่อนสำหรับคนที่ยังไม่มีงานทำนะ ในที่นี้พูดถึงสำหรับคนที่ยังไม่มีงานทำแต่ถ้าคนที่ทำงานแล้วทำงานอยู่แล้ว คุณอาจจะได้ ได้รับงานตัวใหม่ ที่เป็นงานท้าทายความสามารถของคุณ แล้วถ้าคุณเป็นคนมีความกระตือรือร้น งานคุณจะไม่งานคุณจะล้นมือเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวบอกได้เลยว่า มันจะมีโครงการใหม่ๆในสมองของคุณผุดขึ้นมา หรือมันจะมีเหมือนหรือมันจะมีอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยได้รับโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามา คุณต้องทำแบบเอาจริงเอาจัง คุณต้องทำแบบไม่มีการย่อท้อนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จงานล้นมือ งานล้นมือนั่นหมายถึงเงิน คุณก็ล้นมือได้ด้วยเช่นกัน ดีทั้งการงานและดีทั้งการเงิน เรื่องราวดีๆของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงของ สิบวันแรกเลยมันเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเดือนมามันเริ่มต้นดีเลยนะสำหรับราศีกรกฎนะคะ ทีนี้มาดูใบต่อมาโอ้สิบถ้วย ราศีกรกฎแฮปปี้มากได้เลยนะ เพราะบอกว่าความสุขใครที่อยากมีครอบครัวนะคะ ใครที่อยากมีครอบครัว ใครที่อยากแต่งงาน มีโอกาสที่จะได้แต่งงาน มีโอกาสที่จะได้เจอจะได้พบรัก และมีโอกาสเอ่อเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรัก ได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นการทดลองคบทดลองคุยคุยไปคุยมาแล้วมันเกิดว่ามันคลิกกันได้นะคะ พอคลิกกันได้ปุ๊บเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็ว มีเกณฑ์ที่จะได้ลงเอยกัน แต่สำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วเขาบอกว่าเป็นช่วงที่ครอบครัวมีความสุขนะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ เป็นช่วงที่ครอบครัวมีความสุขใครที่อยากมีลูกนะสำหรับผู้ชาวราศีกรกฎใครที่อยากมีลูกก็มีเกณฑ์จะมีลูก ใครที่อยากจะมีครอบครัวก็จะได้มีครอบครัว ใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วเป็นช่วงที่ครอบครัวมีความสุขรักใคร่กันดีนะคะ ใบต่อมา ใบต่อมาได้ Lover โอ้โห รู้สึกว่าราศีกรกฎจะไป จะไปได้ดีเรื่องความรักเนาะอ๋อเขาบอกว่า ในที่เนี้ยมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นรักใหม่ หรือมีเกณฑ์ที่ใครที่โสด ใครที่เหี่ยวแห้ง ชีวิตหงอยเหงา เห็นคนอื่นเขามีคู่เราไม่มีสักที ช่วงเดือนกันยายนเนี้ยมีเสน่ห์แรงมาก จะมีคนเข้ามา จะเจอรักที่ดีถูกอกถูกใจพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้ลงเอยกันได้แต่งงานกันนะคะ ได้อยู่กินกัน ได้สร้างครอบครัว เอ่อ มีโอกาสที่จะใครที่สร้างครอบครัวแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้มีลูกด้วยนะ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องความรัก ถ้าเรามามองถึงเรื่องความรักสำหรับเอ่อความรักสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับเรื่องงาน ในที่นี้เขาบอกว่าคุณอาจที่จะ ทำงานที่อยู่ในระบบครอบครัว หรือว่าเจ้านายหัวหน้างานคุณรักคุณเหมือนคนในครอบครัว แล้วก็คอยแอบช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่ลับๆได้ด้วย แปดดาบ ใบต่อมาแปดดาบบอกถึงการที่เรียกว่า ถึงแม้จะมีเรื่องราวดีๆ แต่บนความดีมันก็จะต้องมีเรื่องราวอะไรที่เป็นอุปสรรคกับชีวิตของของทุกคนแหละ ไม่มีหรอกใครที่แบบชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบอย่าลืมนะ การโรยด้วยกลีบกุหลาบบางครั้งมันบางครั้งมันก็ยังมีหนามแอบแฝงอยู่ในนั้นได้นะ เพราะฉะนั้นน่ะในในการทำงานของคุณถึงแม้งานจะล้นมือ ถึงแม้เออจะมีคนรัก มีคนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน แต่อย่าลืมว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าอึดอัด ในการทำงาน มีความอึดอัดในการทำงาน มีการทำผิดพลาด มีการถูก ถูกจ้องจับผิด ถูกจ้องจับผิดในที่นี้ นั่นหมายถึงว่าคุณได้ดีเกินหน้าคนอื่น มีศัตรูไหมมีนะ มีคนคอยจ้องจับผิดคุณ แต่ทำอะไรคุณได้ไหม ทำไม่ได้ เพราะอยู่ติดกับ Lover ทำไม มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยผลักดัน มีคนคอยหนุนหลังเราอยู่ เรามี backup ที่ดี เพียงแต่เรารู้สึกว่า มันยังไงเราก็ไม่ชอบ มันอึดอัดใจเท่านั้นเอง แต่มันจะเป็นในช่วง ช่วงปลายปลายกลางกลางเดือนนะ ช่วงกลางกลางเดือนตั้งสักวันที่สิบห้าไปแล้วเนี่ยของเดือนกันยา มันจะเริ่มมี มีความอึดอัดใจ ใบต่อมาได้ Wheel of Fortune Wheel of Fortune หมายถึงการที่เรียกว่า โอกาสดีๆ หรือเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นสำหรับ อืม ผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสเติบโตขยับขยายสาขา ใครที่ทำงานประจำเขาบอกว่า คุณก็มีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือใครที่ทำอาชีพอิสระ อาชีพอิสระในที่นี้เขาก็บอกว่าอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังทำให้คนรู้จักเยอะขึ้น แต่ในที่นี้ไพ่บอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามให้คุณศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่คุณทำนะ มันจะส่งผลดีให้กับตัวคุณ มันจะทำให้คุณเติบโตขยับขยาย เอ่อ วิชาความรู้และทำให้มีโอกาสดีๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ใบ ใบที่ติดกันเป็น Tower โอ้โห วง <laughs> Wheel of Fortune เสร็จติดกับ Tower ที่ในที่นี้ก็ทุกคนจะบอก อ้าว โอ้โห Wheel of Fortune ติดกับ Tower แล้วมันจะเป็นเรื่องราวดีๆได้ยังไง เรื่องราวดีๆในที่นี้เขาบอกว่ามันจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาแบบปุบปับกระทันหัน อย่างที่ราศีกรกฎไม่คาดคิด แต่ต้องบอกก่อนนะ ในที่นี้ไพ่เตือน ไม่ใช่ว่ามาดามดูมาดามไม่ชอบอวยนะ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องราวดีๆก็จริง แล้วจะให้มันมีแต่เรื่องราวดีๆอย่างเดียวโดยที่ให้คนที่เข้ามารับรู้รับฟังเนี่ยไม่ระมัดระวังตัวเลยอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ บนเรื่องราวดีๆมันก็จะต้องมีเรื่องอะไรที่ปะปนเข้ามา เขาบอกว่าอย่า อย่าเป็นคนวู่วาม อย่าเป็นคนใจร้อน อย่าเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยนะคะ อย่าคิดเล็กคิดน้อย อย่าหยุมหยิมกับทุกเรื่อง แล้วอย่าเอาทุกเรื่องมาใส่ไว้ในอารมณ์ แล้วทำให้ระเบิดอารมณ์ขึ้นมานะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเป็นเรื่องราวดีๆ มันจะกลายเป็นพังไปได้หมด เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าอยากได้เป็นเรื่องราวดีๆขึ้นมา ในช่วงเดือนกันยายนไพ่จึงเตือนว่าอย่าใจร้อน บางทีอ่ะ บางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณอ่ะ มันจะมาแบบปุบปับ ปุบปับกระทันหัน มาแบบไม่คาดคิด มาแบบไม่คาดคิดในที่เนี้ย มันส่งผลทำให้คุณได้โอกาส มีโอกาสได้เฉลิมฉลองเลยทีเดียวในช่วงปลายเดือน แต่ถ้าคุณต้องบอกนะ แต่ถ้าคุณใจร้อน วู่วาม พร้อม พร้อมบวก พร้อมชน บางคนเข้ามาบอกว่า การที่ยอมให้คน การที่ยอมคนอื่นมากไปก็โดนเขาข่ม โดนเขาโขกสับ มัน อันเนี้ย ถ้าคน เอ่อ ไม่รู้นะ แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน มาดามเนี่ย อยู่ในสังคมที่ทั้งระดับไฮโซ ทั้งระดับล่าง มาดามอยู่มาหมดแล้ว ทั้งระดับตลาด อยู่มา อยู่มาจนกระทั่งเรานิ่งเป็นอะ เรา เรารู้ที่ว่าไม่ชอบ ไม่พอใจ มาดามไม่ชอบ ไม่พอใจใคร มาดามไม่ชนเลยนะ มาดามจะนิ่งและเดินออกจากชีวิตคนนั้นเลย แต่ถ้าเขาคุยกับเรา มาดามก็คุย แต่ถ้าอยู่ดีๆให้เขาไปคุย มาดามไม่คุย แล้วเขาก็ไม่กล้าที่จะมาโขกสับเรา เพราะเราไม่ไปเจาะแจ๊ะด้วย เราทำให้รู้เลยว่า ฉัน ฉันไม่ยุ่งด้วยนะ แต่อย่ามายุ่งกับฉัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ย อย่างเงี้ย อันเนี้ยเตือนนะ อันนี้เตือนผู้ที่เกิดราศีกรกฎ โอกาสดีๆเนี่ยจะมีถึงคุณจะมีเข้ามาในชีวิตชาวราศีกรกฎในช่วงที่แบบดีแบบสบายใจได้เลยคือช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงวันที่ยี่สิบ พอวันที่ยี่สิบกว่าจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย คุณจะมีเรื่องหงุดหงิดใจเข้ามาเรื่องร้อนใจเข้ามาเรื่องไม่สบายใจเข้ามาหรือบางที ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเรื่องอะไร บอกใจตัวเองไม่ถูกรู้แต่ว่าหงุดหงิดและการหงุดหงิดแล้วถ้าไปลงกับคนอื่น ไปลงกับคนรอบๆตัวคุณมันหมายถึงการแตกหักเกิดขึ้นได้ถึงแม้ เอ่อหัวข้อนี้มันคือเรื่องราวดีๆเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นได้คุณต้องตัด ความใจร้อน ความวู่วาม การทำเรื่องเล็กให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ การพูดจาเสียงดังเอะอะโวยวายอย่างไร้เหตุผล ให้นิ่งให้เป็นแล้วมาถึงจะเป็นสี่ไม้เท้า ที่ก็สามารถ เอ่อเขาเรียกว่าสามารถประคับประคองไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆก็ตามหรือแม้กระทั่งความสุขในครอบครัวอาจจะเป็นความสุขในครอบครัวที่บางคนยังไม่แต่งงานแต่คุณอยู่กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องมันก็จะทำให้ครอบครัวมีความสุขได้คำว่าความสุขมันก็คือเรื่องราวดีๆของชีวิตเราคนเราจริงๆแล้วต้องการอะไรเงินทองมันไม่ใช่นะ เงินทองมันคือส่วนประกอบ ที่ทำให้เรามีความสุขเพราะฉะนั้นความสุขจริงๆของคนเราคือ เอ่อเรื่องราวดีๆของคนละคนเราจริงๆคือความสุข ถ้าคุณมีเงินมีทอง ไม่ลำบากขัดสนคุณมีความสุขนั่นก็คือเรื่องราวดีๆของตัวคุณละแต่บางคนเขามีเงินแค่น้อยนิดแต่เขาก็สามารถมีความสุขได้เพราะเขาใช้จ่ายอย่างพอเพียงนั่นก็คือเรื่องราวดีๆในชีวิตของเขานะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูใบสรุปว่า ใบสรุปจะเตือนอะไร ชาวราศีกรกฎปึ๊บ ได้ ราชินีถ้วยราชินีถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่า ต้องเป็นคนใจเย็นๆนะคะในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎเองเนี่ย มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเหมือนเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงก็มีความเป็นแม่สูงถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะได้รับการดูแลจากเพศหญิงนะคะอย่างเช่นว่าคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายหรือแม้กระทั่งคู่ครองของตัวคุณที่จะมีความเป็นผู้นำมากกว่าตัวคุณแต่ถ้าคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็อาจจะดูแลคนในครอบครัวด้วยความรักด้วยความอบอุ่นนะคะต้องใจเย็นๆใจเย็นให้เป็นแล้วคุณจะชนะทุกอย่างนะคะทีนี้มาดูถึงว่า เอ่อชาวราศีกรกฎในช่วงสิบวันแรก ถ้ามาเกี่ยวกับเรื่องการงานเขาบอกว่าการงาน มีเกณฑ์ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งอาจจะเหนื่อยอาจจะลำบากนะคะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยมากเลยแหละต้องเหนื่อยมากหน่อยลำบากมากหน่อยในช่วงสิบวันแรกแต่บอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าใครที่ยังไม่ได้งานทำหรือใครที่เรียนจบแล้วกำลังที่จะไปหางานทำถ้าคุณไปสมัครงานคุณจะได้งานแต่มันจะเป็นการ ได้ได้แค่เพียง ทดลองงานยังไม่ได้เป็นพนักงานประจำแต่เมื่อคุณเข้าไปทำแล้วคุณมีความขยันคุณมีความกระตือรือร้นเขาจะบรรจุคุณให้ได้ให้เป็นพนักงานประจำในช่วงเดือนกันยายนได้นะคะคือช่วงเดือนกันยายนอาจจะเป็นช่วงของการทดลองงานก่อน แล้วก็จะได้รับบรรจุในที่หลังนะคะ เพราะว่าผลงานของคุณมีส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ของการที่จะมีงานท้าทายความสามารถเข้ามาซึ่งจะทำให้คุณมีโอกาสงานล้นมือเลยทีเดียวงานล้นมือเงินก็ล้นมือด้วยเช่นกันงานดีเงินดีในช่วง วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบวันแรกเนี่ยเรียกว่าดีเลยสำหรับชาวราศีกรกฎพอมาวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบนะคะ การงานของชาวราศีกรกฎก็บอกได้ว่าสามารถทำให้ครอบครัวได้รับความสุขความสะดวกสบาย รักกันมากยิ่งขึ้น ใครที่เอ่อครอบครัวอาจจะรักกันหรือใครที่อยากจะมีคู่อยากจะมี ครอบครัวอยากจะมีครอบครัวและอยากจะแต่งงานแล้วก็สามารถที่จะแต่งงานได้เพราะมีความพร้อมมากพอในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ทีนี้ <coughs> ไพ่ใบสุดท้ายที่เป็นใบสรุปมันเป็นแปดดาบแปดดาบก็บอกถึงการที่เรียกว่าสำหรับเอ่อชาวราศีกรกฎในช่วงวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบเนี่ย ความรักดีแต่บางทีก็อาจที่จะต้องมีเรื่องมีราวทะเลาะระหองระแหงกันบ้างการงานก็ดีมีการได้การช่วยเหลือสนับสนุนจากคนในครอบครัวและก็จากคนรอบๆตัวคุณด้วยความเสน่หานะคะเพียงแต่บางครั้งเราก็จะรู้สึกว่าเราอ่ะมีศัตรูนะมีคนกลั่นแกล้งนะมีคนอิจฉาริษยาคุณนะแต่ก็ทำอะไรคุณไม่ได้ได้แต่รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจเท่านั้นเพราะว่าแต่ยังไงคุณก็ยังมีคนคอยปกป้องคอยคุ้มครองคอยเขาเรียกว่าคอยช่วยเหลือคุณอยู่ก็ทำให้คุณอ่ะแคล้วคลาด ยังทำงานอยู่ต่อไปได้นะคะมาช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเขาบอกว่าทำอะไรก็ตามอย่าใจร้อนอย่าคิดเล็กคิดน้อยอย่าทำเรื่องเล็กให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะอย่าไปเอ่อเขาบอกว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานก็ควรที่จะศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะได้เอามาพัฒนาเรื่องงานของคุณ ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ Tower บอกถึงการที่เรียกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ได้รับข่าวดีแบบปาฏิหาริย์นะคะต้องระวังว่าอาจจะได้รับข่าวดีแบบปาฏิหาริย์แบบชนิดที่ไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเลยทีเดียวแต่ในนี้ไพ่เตือนว่า ถ้าใครก็ตามที่ใจร้อนวู่วามเอาแต่ใจตัวเองนะคะทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ไม่พอใจอะไรเอะอะโวยวายโผงผาง คุณจะไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณจะไม่เกิดขึ้น แต่ใครก็ตามที่ อดทนรอได้นะคะ ทนต่อแรงกระทบต่างๆ ฉันก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำงานต่อไป ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่คุณทำเพื่อที่จะทำให้เรามันอุดช่องรั่วช่องโหว่ได้ ไม่ให้เกิดเอ่อ ไม่ให้ไม่ให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานเกิดขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะอาจที่จะได้รับการเฉลิมฉลองในโอกาสข้างหน้าได้ เพราะนี่มันก็ย่างเข้าปลายปีแล้ว กันยานี่ก็เรียกว่าย่างเข้าปลายปีแล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะได้รับข่าวดีได้นะคะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณจะเป็นผู้ชาย คุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักดูแลผู้อื่น รู้จักเอ่อเอาใจเขาใส่ใจเรา ไม่ใช่ว่า เดี๋ยวบางบางคนก็พูดว่า ฉันน่ะเอาใจเขาใส่ใจเราอยู่แล้ว แต่คนอื่นไม่เอาใจเขาใส่ใจเรา ให้เราไปใส่ใจเขาข้างเดียวได้อย่างไรนะคะ อย่างเงี้ยต้องบอกว่าไอ้แบบที่คุณพูดน่ะ มันก็จริง แล้วมันก็มีทุกที่ด้วย แต่ถ้าเราไม่สนใจ เขาไม่ใส่ใจเรา แต่เราเอาใจเขาใส่ใจเราก็คือสิ่งไหนที่เราไม่ชอบ เราก็อย่าไปทำในเรื่องที่ไม่ชอบใส่คนอื่น ถ้าเราไม่ทำใส่คนอื่นปุ๊บเนี่ย เขาก็จะไม่ได้มองว่าเราเป็นคนร้าย แต่ถ้าเขาอะทำสิ่งไม่ดีใส่เรา คุณคิดหรือว่าคนรอบๆตัวเขาจะดูไม่ออกว่าเขาทำไม่ดีกับเรา แต่เราไม่เคยทำไม่ดีใส่เขาเลย คนก็จะมองต่อให้เขาไปยุแหย่คนแค่ไหนก็ตาม เขาจะยุแหย่ไม่ขึ้น เพราะคนจะมองเลยว่าที่ร้ายมันคือคนนั้นไม่ใช่เรานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ การที่ทำอะไรเอาใจเขาใส่ใจเรา แล้วเราจะมีความรู้สึกเลยว่า ถ้าเราทำแบบนี้ไป เขามาทำแบบนี้กับเราเราก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเราอย่าทำ ถ้าเราไม่ทำแล้วเขายังทำกับเราอีก มันเป็นกรรมของเขาไม่ใช่กรรมของเรา เราจะต้องไปต่อกรรมกับเขาเพื่ออะไรนะคะ แล้วเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ หน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณก็จะได้เติบโตขยับขยาย ได้รับการช่วยเหลือ ถ้ามีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงบอกได้เลยว่าส่งเสริมสนับสนุนคุณแบบชัดเจนมากนะคะ แต่ถึงถ้ามีหัวหน้างานเป็นผู้ชายก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่สนับสนุนคุณ เพราะว่าในเกณฑ์เนี่ยเขาบอกถ้ารู้จักอดทน แล้วก็เข้มแข็งกับสิ่งที่จะเข้ามากระทบ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถ้ามาดูถึงเรื่องความรักก็อย่างที่มาดามบอกไปแล้วนะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีเสน่ห์สำหรับคน โสด แต่ถ้าสำหรับคนมีคู่ใครอยากมีลูกก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูก แต่ถ้าใครที่อยากรู้ว่าความรักในช่วงนี้เป็นยังไงสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ความรักดีอยู่นะ แต่ว่าถึงแม้จะรักกันดียังไงก็ตาม แต่มันมีความอึดอัดอย่างบอกไม่ถูกปนอยู่ด้วย ต้องบอกแบบนี้เลย ความรักอะเรื่องราวดีๆของความรักของชาวราศีกรกฎยังมีอยู่ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ยังรักใคร่กันดีอยู่ยังรักกัน เพราะว่า บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัว แต่ก็ยังรักกันได้ ยังสามารถอยู่ด้วยกันได้ เพราะเหมือนมีลูกด้วยกันนะคะ มีลูกด้วยกันพยายามปรับ พยายามที่จะกลับมารักกัน หรือพยายามที่จะทำความรักเนี่ย ให้มันเป็น ให้มันเป็นเหมือนวันแรกๆ วันใหม่ๆ แต่มันก็มีความ เอ๊ะ อยู่ในใจ อึดอัดใจอยู่นะคะ ยิ่งมาช่วงกลางๆเดือนเนี่ยมันจะมีความเอ๊ะ ความอึดอัดใจเยอะขึ้น มากขึ้น จนส่งผลทำให้ต้องระวังเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่ที่จะมาถึง ขีดสุดท้ายของความแตกหักได้สำหรับบางคู่นะ ต้องบอกเลยนะว่า ถ้าคุณจะเอาแต่เรื่องราวดีๆ แล้วไม่ได้ฟังเรื่องอื่นเลยมันจะไม่มีการ ตั้งรับนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีคู่ใครที่ มีเรื่องราวระหองระแหงกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ช่วงเดือนกันยายนช่วงปลายปลายเดือนหลังวันที่สิบห้าไปแล้ว มันจะมีเรื่องราวแตกหักเกิดขึ้น แล้วเหมือนบางคนอาจจะแตกหักแล้วหลุดจากกันไปเลย แล้วไปพบรักใหม่ นะคะ ต้องบอกเลย แล้วไปพบรักใหม่ แต่อีกบางคนเนี่ย เมื่อรู้ว่ามันจะมีเรื่องราวแตกหักเกิดขึ้น ประคับประคองจิตใจและอารมณ์ตัวเอง ไม่ให้เรื่องราวแตกหักมันเกิดขึ้น เพราะว่าฉันมีลูกด้วยกัน ฉันอยากที่จะเป็นครอบครัว ไม่อยากที่จะเลิกลากัน คุณต้อง พยายาม ข่มอารมณ์ให้ได้ แล้วพยายามข้ามผ่านเดือนกันยายนนี้ไป จริงๆมันแค่ช่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนที่มันจะเกิดขึ้นในอารมณ์แบบนั้นนะคะ ถ้าข้ามผ่านเลยไปได้ ก็บอกได้เลยว่าสามารถมีความสุขได้ ก็จะเกิดเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับความรักขึ้นมาได้ ก็จะรู้สึกว่า โอ้โห ฝ่าฟันอุปสรรคนะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบจะได้เลิกกันแล้วนะคะ เราจะได้ยินอยู่เสมอๆ สำหรับคนที่มีคู่บางคนก็จะพูดเกือบแล้ว เกือบจะเลิกกันแล้วนะคะ คำว่าเกือบแต่ยังไม่ได้เลิกนะ ทีนี้ถ้าเกิดมาพูดถึงเรื่องสุขภาพ สุขภาพในที่นี้เขาบอกให้ระวังเกี่ยวกับโรคอ้วน ระวังเกี่ยวกับความ ความดันสูง ระวังเกี่ยวกับเอ่ออุบัติเหตุนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะคะ ใครที่อืมขับรถขับลา ในที่นี้เขาบอกใครที่ขับรถขับลาอย่าเร็วเกินไป ในช่วงเดือนกันยายนนี้มีเกณฑ์ของการ มีเกณฑ์ของการเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นแก้เคล็ดนะ สำหรับใครที่มีเกณฑ์ผ่าตัด ไปผ่าตัดซะนะคะ ไปผ่าตัดซะมันก็ก็จะแก้เคล็ดไป หรือถ้าเกิดว่าไม่มีเกณฑ์ของการผ่าตัดก็ไปถอนฟัน ถ้าใครมีฟันผุก็ไปถอนฟัน แต่ต้อง หนึ่งกันยาไปแล้วนะ ค่อยทำนะคะ ไปถอนฟันเพื่อที่จะได้แก้เคล็ดให้มีเรื่องเลือดตกยางออก แล้วก็ไปหยอดตู้บริจาคอธิษฐานให้กับ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีที่จะเกิดขึ้นก็ขอให้ปัดเป่าให้หมดไป ให้เหลือแต่สิ่งที่ดีๆไว้ ถ้ามันสามารถเป่าไปปัดเป่าให้หมดไปได้ก็ขอให้หมดไป แต่ถ้าไม่สามารถปัดเป่าให้หมดไปได้ก็ขอให้หนักกลายเป็นเบานะคะ เพราะฉะนั้นนะก็เตือนผู้ที่เกิดราศีกรกฎระวังเกี่ยวกับเรื่องเลือดตกยางออกนะคะ ระวังเกี่ยวกับของมีคม หรือระวังเกี่ยวกับเรื่องงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะ ช่วงนี้มันฤดูฝนนะ ใครที่อยู่บ้าน ใครที่มีบ้านที่เป็นที่ที่เขาเรียกว่า เออเป็น เป็นที่ที่มันเคยเป็นทุ่ง เป็นนา เป็นสวน เป็นอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในที่ที่แบบ ยังมีทุ่งหญ้าอยู่เยอะๆ ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องงูเงี้ยวเขี้ยวขอด้วยนะคะ ถ้าถามถึงว่าจะมีโรคร้ายๆอะไรเกิดขึ้นไหมยังไม่มีนะนะคะ หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์ก็ยังไม่มีนะคะ มาดูว่า โชคลาภในที่เนี้ยบอกได้เลยนะสำหรับ เรื่องราวดีๆของผู้ที่เกิดราศีกรกฎโชคลาภของคุณเป็นสัตว์สองเท้านะคะ ใครโสดก็จะได้แฟน คนไม่โสดก็จะมีคนเข้ามาในชีวิต สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจการอ่านไพ่แบบ ไพ่เล่าเรื่อง มาดามจะเปิดสอนนะคะ ไพ่ยิปซี แล้วจะเอาใส่ เอ่อ หลักสูตรไพ่เล่าเรื่องเข้าไปให้ด้วย ใครสนใจเรียนทัก inbox มาได้เลยค่ะ หรือ add ไลน์มาได้นะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดาม ทัก inbox หรือไม่ add หรือไม่ก็ add ไลน์มานะคะ มาถามสอบถามค่าครูมาดามจะส่งรายละเอียดค่าครูให้ดู สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ